สวัสดีทุกคน ในวันนี้ เป็นวันที่อาจารย์จะมาพูดเรื่องหนึ่งที่สำคัญ ใน ดวงดาวของเราเนี่ยนะ จะมี ดวงดาวอยู่หลายดวงนะ ที่โคจร ล้อมรอบโลก ทีนี้จะมีเงามืด ที่คอยบดบัง รัศมี คอยส่งผลพวกเรา คอยส่งผลให้สิ่งต่างๆหลายๆอย่างเนี่ยนะ พลิกผัน กลับไป จู่ๆก็พลิกกลับไปอีกแบบหนึ่ง เกิดปาฏิหาริย์ บางทีปาฏิหาริย์เนี่ย ทำให้รวยไม่รู้ตัวนะ และบางทีปาฏิหาริย์นั้นน่ะ ก็ทำให้ป่วยไม่รู้ตัวเลยนะ บางทีในคำว่าป่วยของอาจารย์เนี่ย มันอาจจะกินความหมายกว้างไป ในทางร้ายหลายๆทางเอาเป็นว่าพวกเราเข้าใจกันนะ แล้วไงต่อ ราหูย้ายราศีวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกสองนี้เนี่ย บางคนดูสดๆตอนนี้เนี่ยก็ทักทายสวัสดีกัน แต่คนที่ไม่ได้ดูตอนนี้ ถึงแม้ไม่ได้ทักทายนะ แต่ให้รู้เอาไว้นะ ว่าจากนี้ไปจากยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกสองไปอีกหนึ่งปีครึ่ง ตีเป็นตีเป็นถึงประมาณกลางๆปีสองห้าหกสามเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับดวงพวกเรา อย่างไรบ้าง เอาใครอยากรู้กดเก้ามา อาจารย์จะเจาะลึกทีละคลิปดีกว่า เพราะว่า ไม่อยากดูทีเดียวเยอะๆแล้วนิดๆหน่อยๆเอาแบบเต็มๆเลยดีไหม เต็มๆเลยเออ วันนี้เราพูดถึงราศีมังกร พูดถึงราศีมังกรดีกว่ามีใครราศีมังกรบ้างไหม บางทีอ่ะ แม้ตัวเราไม่ได้ราศีมังกร อ่าไหนดูซิมีใครบ้างแต่เพื่อนพี่น้องที่เกิดราศีมังกรมีไหม คนรักที่เกิดราศีมังกรมีไหม หรือเราควรจะรู้ไว้ใช่ว่าบางทีอ่ะวันดีคืนดี คนนั้นน่ะมาเกี่ยวข้องกับเราก็ได้ก็เป็นไปได้ เออ อ้าว ใครบ้างใครบ้างเออที่เกิดราศีมังกร ราหูนี่นะจะบอกให้ ราหูไม่ใช่ดวงดาวพวกเรา แต่ราหูเนี่ยเป็น เงามืด นะเป็นเงามืด ที่จะทำให้ ทำให้เกิดเรื่องที่มัน ตื่นเต้น นะ ทำให้เกิดเรื่องที่มัน ค่อนข้างที่จะพลิกผันดวงชะตาอย่างแรง ไม่ต้องห่วงพวกเราทุกคนได้รู้ทุกราศีไหนดูซิมีใครบ้าง อาจารย์จะให้อาจารย์เริ่มหรือยังพวกเราแชร์กันหรือยัง ถ้าแชร์กันแล้วกดเก้าอาจารย์จะได้เริ่ม เออ อาจารย์จะได้เริ่ม เดี๋ยวอาจารย์บอกทุกราศีเลยแต่วันนี้เราเจาะลึกทีละราศีดีไหม เจาะลึกทีละราศีกันเลย ไหนมีใครบ้างดูซิ ถ้าใครที่แชร์แล้วกดเก้าอาจารย์จะได้เริ่มสักที สำคัญมากนะ คือราหูย้ายทีนึงเนี่ย มันมีอิทธิพลกับดวงเราค่อนข้างที่จะ แรงๆหลายๆคนเนี่ยอย่างอาจารย์เองก็ยังรู้สึกว่ามันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อรับราหูนั้น เพื่อรับโชครับทรัพย์นะทีนี้พวกเราแต่ละราศีเนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง อะไรยังไงบ้างเนี่ย ต้องรอฟังนะ พวกเราคิดว่าเจาะลึกทีละราศีเลยดีไหมให้รู้กันไปเลยไม่เอาแบบราศีนี้หน่อยไม่เอาเจาะลึกไปเลยดีไหมใครคิดว่าดีพิมพ์ดี อาจารย์จัดให้ใครคิดว่าดีพิมพ์ดีไหนดูซิมีใครบ้าง มีใครบ้างได้รู้ทุกราศีไม่ต้องห่วง อาจารย์จะให้รู้แบบเจาะลึกเจาะลึกเลยเอาใครแชร์แล้วกดเก้าจะได้เริ่มสักที แชร์แล้วกดเก้า มีไหม ใครไหมที่เกิดสิบหกมกราคมถึงสิบสี่กุมภาพันธ์ สิบหกมกราคมถึงสิบสี่กุมภาพันธ์พวกนี้ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะซึ่งถือว่ามีผลกับดวงดังนั้น เราขอเรียกในหน้าที่นี้ว่าเป็นคนราศีมังกร ราหูย้ายยี่สิบสองกุมภาพันธ์จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดีไหมเริ่มกันเลยนะ ถ้าเกิดว่าพิมพ์ดีกันแล้วแสดงว่าแชร์กันแล้วใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าดีอาจารย์จะได้เริ่ม อ่ะแชร์แล้วพิมพ์คำว่าดีอาจารย์จะได้เริ่มเริ่มนะ คนเกิดราศีมังกร ฟังให้ดีนะบางทีอย่างที่บอกบางทีไม่ใช่ตัวเราแต่เป็นเพื่อนพี่น้องคนรักเราฟังไว้รู้ไว้ใช่ว่าแชร์ให้เพื่อนพี่น้องเรารู้ จะได้บุญได้กุศล บางทีพวกเราจะบอกให้อ่ะสมมติสมมติ เรามีเรามีเพื่อนในกลุ่มเพื่อนสี่ห้าคนเนี่ย เกิดราศีมังกรแล้วนั่งรถไปกับเราอ่ะดวงเขาเป็นยังไงเนี่ยรถคันนั้นเนี่ยในขณะที่เขานั่งก็มีผลนะ ดังนั้นไม่ไม่รู้ไม่ได้จะบอกเออรู้แค่ราศีตัวเองไม่รอดนะต้องรู้ให้ครบ พร้อมหรือยัง สิบหกมกราคมถึงสิบสี่กุมภาพันธ์คือราศีมังกร พอถึงยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้นะ ดาวราหูอาจารย์ขอเรียกว่าดาวราหูจริงๆราหูเป็นเป็นเงาดำนะแต่ว่าเรียกง่ายๆว่าดาวราหูแล้วกัน พอย้ายย้ายแล้วเนี่ยย้ายจากราศีกรกฎเข้าไปราศีเมถุนราศีมังกรจะเกิดผลยังไง อ่ะพูดตรงๆนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่นะพวกเรา ตั้งแต่ปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ไปจนถึงเต็มๆอ่ะโทษตั้งแต่ปลายปีนะสองพัน ห้าร้อยหกสิบถูกต้อง ไปจนถึงเต็มๆปีนะ สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด แล้วมาถึงต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย เป็นเวลาประมาณปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะ คนที่เกิดราศีมังกรนี่อื้อหือ ค่อนข้างหนักหน่วง ค่อนข้างที่จะเหนื่อย นะค่อนข้างที่จะเจอ กับสิ่งหรือว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ปวดหัวมีอะไรต้องคิดต้องเครียดต้องวางแผนมีคนมาลองของเข้าใจคนลองของไหม คนลองของเป็นไง เดี๋ยวก็แกล้งมาหลอกอ่าเดี๋ยวก็แกล้งมาให้ความหวังเดี๋ยวก็แกล้งมา เหมือนจะเอาเงินอ่ะบางทีก็แกล้งมาให้ให้ความสัมพันธ์เหมือนกับว่า จะจริงใจแต่ก็ไม่จริงใจคนเกิดมังกรจะเจออย่างนี้นะในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมานะปีครึ่งที่ผ่านมานะถ้าจริงพิมพ์จริงขึ้นมา แล้วข่าวดีแล้วข่าวดีคือคนที่เกิดมังกรเนี่ย นะ ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกสองได้ยินถึงเนี้ย จะรอดพ้นจากเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเต็มๆแล้วดีใจด้วยดีใจด้วย แต่นะแต่คนที่เกิดราศีมังกรเนี่ย ก็ยังคงมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังอยู่ อ้าว ยังมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังอยู่นะฟังไว้ดีอย่างที่อาจารย์บอกแม้ตัวของเราเองไม่ได้เกิดมังกรเนี่ยแต่อาจจะมีเพื่อนพี่น้องหรือคนอื่นที่เกิดเราแชร์ให้เขารู้แชร์ให้เขาเข้าใจแล้ววันหนึ่งถ้าเรารู้ครบสิบสองราศีเราเลยไปผูกสัมพันธ์อะไรกับใครอ่ะเราจะได้รู้ว่าเราควรไหม พวกเราฟังอาจารย์ดีนะ เราอย่าคิดแค่ว่าฉันอยากรู้แค่ของฉันแล้วก็จบเพราะสมมตินะเราจะไปร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนที่เกิดราศีนี้น่ะดวงเขาดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราก็ต้องรู้ใช่ไหมเล่า เข้าใจเปล่าดังนั้นเราจำเป็นต้องรู้ครบสิบสองราศีเพราะเราไม่รู้อ่ะสมมตินะเราจะไปมีแฟนอ่ะกำลังจีบคนนี้อยู่มีใครป่ะกำลังจะผูกสัมพันธ์กำลังจะตกลงเป็นแฟนดวงเขาจะดีหรือเปล่าจะฉุดดึงเราลงไปหรือเปล่า หรือจะนำพาเราขึ้นไปเราก็ต้องรู้เข้าใจนะถ้าเข้าใจพิมพ์เก้าเดี๋ยวอาจารย์พูดต่อ ต้องรู้ทุกราศีไม่ใช่ฟังแค่ราศีเราอันนั้นไม่ไม่รอบคอบเราต้องรู้หมดเพราะ ฟังไลฟ์อาจารย์จบเราเงยหน้าไปเจอคนหนึ่งราศีมังกร เข้ามาผูกสัมพันธ์กับเราเราก็ต้องคิด เอ๊ะ จะรับสัมพันธ์นี้ไว้ดีไหมดวงเขาจากนี้ไปปีครึ่งอ่ะจะจะตกหรือจะขึ้นจะทำธุรกิจจะร่วมกันทำธุรกิจเนี่ย เขาจะเป็นยังไงเงินเขาจะดีไหมก็ต้องรู้ถูกต้องไหมอ่ะต่อนะอันนี้อาจารย์ให้ข้อคิดไว้สำหรับคนที่คิดแค่ว่า คิดแค่ว่าอะไรอ่ะอะไรนะ คิดแค่ว่าจะรู้แค่ราศีตัวเองเนี่ยไม่พออ่ะต่อนะ คนเกิดราศีมังกรมีบางคนบอกโดนราศีมังกรหลอกคนที่เกิดราศีมังกรในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาอาจจะมีอาการโดนคนอื่นหลอกแล้วตัวเองก็หน้ามืดตามัวนะหน้ามืดตามัวไปเหมือนกับว่าไปทำอย่างนั้นด้วยได้รับอิทธิพลจากราหูหน้ามืดตามัวก็ได้รับอิทธิพลเช่นเดียวกันมีอาการมีอาการเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ มีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้วมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้ว ต่อนะ ต่อนะคนเกิดราศีมังกรเนี่ยแม้จะพ้นในเรื่องของการที่คนเนี่ยเขาหลอกเขาโกงแล้วก็จริง แต่คนเกิดราศีมังกรเนี่ยจากนี้ไปจนถึงประมาณนะประมาณกลางปีสองห้าหกสามเนี่ยอยากจะเอาเงินเอาทองที่เก็บอะไปลงทุน ไปลงทุน เอาละมีเงินเก็บใช่ไหม มีเยอะแยะเลยเก็บไว้ไม่ได้ต้องเอาไปลงทุน ต้องเอาไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้าน ซื้อที่ดินซื้อคอนโดซื้อเพื่อให้ มันจะเอาได้เป็นสมบัติอ่าบางทีก็ซื้อก็คิดว่าจะไปเก็งกำไรมีใครเป็นงี้ป่ะ คนเกิดราศีมังกรนะจะบอกให้ ระวัง เวลาซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะได้ของมีตำหนิเออ อ่าบางทีอะไปซื้อรถเงี้ย ไปซื้อรถอย่างเงี้ย ไปซื้อรถเสร็จ บางทีรถคันนั้นโอ้โห ออกศูนย์ใหม่ๆนะทำไมอะไรอันโน้นอันนี้มันมีปัญหายิ่งมือสองไม่ต้องพูดถึงถ้าไปซื้อมือสองเนี่ยบ้านรถมือสองนะเจอซ่อมแซม เจอข้อตำหนิผิดพลาดเอ๊ะทำไมตอนที่ จะไปตรวจรับ ก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะจ่ายตังค์ไม่เจอ พอจ่ายตังค์แล้วทำไมมันเจอขึ้นมาเอากดแชร์คนละครั้งสำคัญนะ คิดดูสิ ไม่ใช่แค่ตัวเราเพื่อนพี่น้องเราเงี้ยจะซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยในช่วงจากนี้ไปปีครึ่งเนี่ยระยะยาวเลยนะ ระวังนะราศีมังกรนะบางทีเราไม่รู้ตัวจู่ๆอ้าวเป็นบ้านที่เราต้องไปอยู่โอ้โหซ่อมน้ำซ่อมประปาซ่อมไฟไฟดับน้ำรั่วทั้งวันไม่ได้นะต้องระมัดระวังให้ดีอ่ะถ้าจำเป็นนะว่าเกิดราศีมังกรนะจำเป็นจะต้องจ้างวิศวกรจ้างช่างไปตรวจดูบ้านตรวจดูรถที่เราจะซื้อเนี่ยจงลงทุนจงจงเขาเรียกนะให้ความสำคัญกับมันเพราะว่าเรามีเกณฑ์ว่าจะจ่ายเงินออกไปลงทุนเสร็จแล้วเนี่ยไปเจอเอาสิ่งที่มันไม่สมประกอบไม่สมประโยชน์เข้าใจนะเข้าใจนะต่อไป คนเกิดราศีมังกร นะ มันมักจะมีเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆ ตามมา ให้ต้องขบคิด คนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยอาจารย์แนะนำอย่างหนึ่งนะ ถ้าอยากจะมีความรักในช่วงจากนี้ไปปีครึ่งเนี่ยนะ ปล่อยใจให้เป็นอิสระอย่าไปนึกถึงความบอบช้ำระกำใจในช่วงที่ผ่านมา ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว ฟังอาจารย์นะ คนเกิดราศีมังกรนะ อย่าไปให้ความผิดหวังในอดีตมันตามหลอกหลอนเราชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้แล้วพวกเรา เริ่มต้นใหม่เถิด นะ เพราะมันถึงจังหวะและโอกาสที่เราอ่ะจะเจอคนดีๆแล้ว ถึงจังหวะและโอกาสแล้วจริงๆ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวัง คือไอ้คนรักเนี่ยดีคนที่เราจะรักเราไปแสวงหาได้แต่สิ่งต้องระมัดระวังคือ คนที่เป็นศัตรูของเราอือหือ คนที่เป็นศัตรูของเรา มันดูเหมือนมันจะมีลูกเล่นลีลานะดูเหมือนจะต้อง คอยมาห้ำหั่นอ่าคอยมาเขาเรียกเลื่อยขาเก้าอี้เออคอยมา ทำอะไรแบบ ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะตรงไปตรงมา แล้วก็มีการแก้เคล็ดว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ราศีมังกรนะ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษา กรุณา อันนี้อาจารย์ขอร้องไว้กรุณาอย่ามีปัญหากับคนที่เป็นอาจารย์อ่าเช่นสมมตินะ ไม่ชอบ อ่าวิชานี้ไม่เข้าเรียนไม่ทำการบ้านระวังจะส่งผลในทางที่เสียค่อนข้างเยอะอ่าถ้าหากว่า มีเจ้าที่ใช่ไหมอ่าไหว้เจ้าที่ให้ดีถ้ามีญาติผู้ใหญ่ที่ต้องเคารพก็เคารพให้ดีอ่าถ้ามีครูบาอาจารย์อย่าผิดครูหมายถึงว่าอย่าทำในสิ่งที่นอกเหนือจากที่ครูสั่ง เพราะว่าดูเหมือนกับถ้าหากมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่มันจะค่อนข้างยับยับค่อนข้างค่อนข้างที่จะแย่เลยนะนั้นราศีมังกรเนี่ยนะ สิ่งหนึ่งที่ดีคือ ยังคงเป็นช่วงช่วงนี้นะโดยเฉพาะช่วงเดือนสองเดือนนี้ยังเป็นจังหวะที่เราเนี่ยนะ เออเออเนี่ยสสิภาเนี่ยถ้าจะซื้อรถนะราศีมังกรใช่ไหม ระวังตรวจสภาพให้ดีรถเก่ารถใหม่ก็ต้องตรวจให้ดีถ้าเกิดว่าสมมติเป็นรถใหม่ใช่ไหมรถใหม่ก็ต้องมีเรื่องของการ warranty ใช่ป่ะเขาเรียก warranty การประกันจุดโน้นจุดนี้อะไรให้ชัดเจนว่าอะไรเป็นอย่างไรบ้างลงรายละเอียดถ้าเป็นมือสองนี่ยิ่งต้องประกันเขาเรียกประกันซ่อมซ่อมร้านนั้นนั่นก็ว่าไปอ่ะต่อนะ ราศีมังกรเนี่ยนะถ้าหากว่า จะต้อง จะต้องนะได้รับ ทรัพย์สินจากผู้หลักผู้ใหญ่รีบรับเลยไม่ต้องลังเลไม่ต้องบางทีกลัวอะไรนะจะรับทรัพย์สินก็กลัวว่า ค่าโอนจะแพงไหมเอออะไรนะพอรับเสร็จจะมีภาระจะขาดทุนกำไรคือถ้าเราไม่รับเอาไว้อะ ถ้าเราไม่รับโอนทรัพย์สินโดยเฉพาะพวกอสังหาริมทรัพย์เอาไว้นะ เรามีโอกาสที่จะเสียหายมากกว่าได้คือจู่ๆเราก็อาจจะจำเป็นต้องมีมีรายจ่ายที่ต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนี่นะถ้าเกิดมีใครจะลงทุนให้ปล่อยเขาลงทุนให้เลยเพราะถ้าลงทุนเองเรามีสิทธิ์ที่จะเหมือนกับกระเป๋ารั่วมีสิทธิ์ที่จะไม่ไม่ค่อยรอบคอบนั้นต้องระมัดระวังระวังเรื่องของ ศัตรูหมู่มารเออจะเข้ามาค่อยๆแซะเออค่อยๆแบบหาทางเลื่อยเก้าอี้ในช่วงเดือนสองเดือนเมื่อกี้ที่พูดติดอยู่เนี่ย เป็นจังหวะนี้นะเป็นจังหวะที่เราจะยอดขายดีใครค้าขายไหม ราศีมังกรถ้าค้าขายช่วงนี้นะเป็นจังหวะของการค้าขายดีมากไม่ว่าจะเป็นเจรจาบางคนขายเป็นแบบเป็น service ใช่ไหมเป็นขายแพ็กเกจขายสมมติขายประกันขายอะไรเงี้ยไม่ได้มีทรัพย์สินไม่ได้มีของเป็นชิ้นหรือบางคนขายของเป็นชิ้นๆก็ยังขายดีอยู่ทีเดียวนะคนเกิดราศีมังกรเนี่ยก็ฟังเอาไว้นะฟังเอาไว้จากนี้ไปปีครึ่งเป็นแนวทางแล้วอาจารย์ฝากไว้ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าชีวิตมันจะยากๆอยากจะแก้ปัญหานะให้ใช้ยันกันชงอันนี้ ยันกันชงเนี่ยแหละมีไว้แก้ได้ถึงแม้ปีเราจะไม่ได้ชงนะแต่เนื่องจากราศีเราอ่ะค่อนข้างที่จะเจอเรื่องที่สุ่มเสี่ยงใช้ยันกันชงแปดทิศแบบนี้นะอยากจะได้ก็ติดต่อแอดมินนะตามข้างล่างนี้หรือตามที่แปะไว้ข้างบน แล้วก็มี เคล็ดลับข้อหนึ่งอ่าเคล็ดลับข้อหนึ่งหลายๆคนบอกอยากจะหน้าใสมีใครอยากหน้าหน้าใสไหมหลายๆคนเคยถามมาว่าทำไงให้หน้าใสนี่ ถ้าเกิดว่าเราดูดีๆเราจะเคยเห็นครีมนี้นะครีมคริสเนี่ยเป็นครีมที่มีส่วนผสมที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะพวกเถาองุ่นฮอกไกโดแล้วก็สารต่างๆที่ทำให้หน้านุ่มพวกฝ้ากระจางลงแล้วก็ผิวนุ่มนวลด้วยครีมนี้นะโอ้ทาจนหมดเลยแต่ว่า คนที่ คนที่อยากรู้สึกไม่อยากยุ่งยากเนี่ยทาครีมนี้แค่กระปุกเดียว ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือก่อนนอนนะทากระปุกเดียวเนี่ยหน้านุ่มนวลพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปของอาจารย์เนี่ยนะปกติเลยเขาก็ได้แค่เนี่ยครีมคริสนี้ ตอนนี้เห็นมีโปรโมชั่นยังไงก็ไปถามเขาเองแต่ถ้าคนที่จะดูคลิปนี้อาจารย์จะเขียนเก้าโลกีให้ยันเก้าโลกีเนี่ยถือว่าเป็นยันที่มีเสน่ห์แรงมากปกติใครมาลงนะเก้าโลกีที่นี่ก็ สามพัน บาทนะนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าใครได้ครีมคริสนี้ไปทาหน้าผิวนุ่มนวลสวยด้วยแล้วได้ยันเก้าโลกีแบบนี้ด้วยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้นะนะมาลงทาทุกวันใช่ป่ะอ่ะดูซิรู้สึกว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเนี่ยจะได้ไปเยอะๆเลยนะใครที่อยากได้ยันเก้าโลกีในครีมคริสติดต่อแอดมินด้วยหน้าใสสวยแล้วก็โชคดีสำหรับราศีต่อไปมาติดตามชมในคราวหน้าราศีกุมเจอกันแน่นอนสวัสดี